Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Well, we hope that you and your family are doing well today.
เราก็หวังว่าคุณและครอบครัวสบายดีกันนะครับ
You know, in the world that we live in,
ในโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้นะครับ
is the fallen world.
มันก็เป็นโลกที่มีแต่เรื่องไม่ดี มากมาย
You know, there's a, there was a release of curse after the fall of Adam.
เพราะหลังจากการที่อาดัมได้ทำผิดนั้น มันก็เลยมีคำสาปแช่งแผ่เข้ามาในโลกใบนี้
And there's still the work of the kingdom of darkness in this world.
แล้วก็ยังมีการงานของอาณาจักรแห่งความมืด ซึ่งกำลังทำงานอยู่ในโลกนี้ด้วย
And so we as believers need to know
ดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้เชื่อนะครับ เราก็จำเป็นต้องรู้ว่า
the importance of living by the power of the cross.
การดำเนินชีวิตโดยการยึดมั่นในพลังของกางเขนอยู่เสมอเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
And this is what Paul talked about.
และนี่ก็คือสิ่งที่เปาโลพูดถึงเสมอ
You know, he said in the book of Romans
เปาโลได้พูดเอาไว้ในหนังสือโรมนะครับ
that I'm not ashamed of the gospel of Christ,
ว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริส ต์
for it is the power of God
เพราะว่าเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า
to those who believe.
ต่อผู้ที่เชื่อนะครับ
And you know, no matter what's happening in the world,
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ก็ตาม
we can live in the power of the gospel.
เราก็ยังสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยพลังของข่าวประเสริฐ ได้
And the, and the gospel has the power to change your life,
แล้วข่าวประเสริฐเองก็มีพลังมากเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คุณ
to help you overcome challenges,
เพื่อจะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะกับปัญหาต่างๆ ได้
to help you go deeper and deeper in God's plan and blessings.
เพื่อที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะดำเนินชีวิตก้าวลึกลงไปในแผนการและพระพรของพระเจ้าได้
But I want to challenge you today
แต่วันนี้ผมเองอยากจะท้าทายคุณ
to make sure that the gospel is the center of your life.
อยากจะให้คุณแน่ใจนะครับว่าทุกวันนี้คุณให้ข่าวประเสริฐเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของคุณ
Make sure that in your life, the teaching of the gospel or the truths of the gospel is not a side issue.
คุณต้องแน่ใจนะคะว่าการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูหรือว่าการสอนเรื่องของข่าวประเสริฐตรงนี้เนี่ยต้องเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตของคุณ
That it is not something you visit once in a while.
มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะไปเชื่อเวลาที่คุณเนี่ยเจอกับปัญหาเป็นบางครั้ง
But the truths of the gospel is the center of everything in your life.
แต่ความจริงของข่าวประเสริฐควรจะเป็นศูนย์กลางสำหรับทุกอย่างในชีวิตของคุณ
It means what Jesus has done at the cross for you to redeem you
นั่นหมายความว่าทุกสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำบนกางเขนนะครับ เพื่อที่จะไถ่คุณ
is at the center of your heart.
สิ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์กลางของหัวใจคุณ เสมอ
It is at the center of your thinking.
จะต้องเป็นศูนย์กลางของจิตใจและความคิดของ คุณ
It is at the center of your words.
จะต้องเป็นศูนย์กลางแในการพูดของคุณ
It is at the center of your decision making.
แล้วก็จะต้องเป็นศูนย์กลางสำหรับการตัดสินใจในทุกๆเรื่องของคุณด้วย
It is the center of your marriage.
และเป็นศูนย์กลางของชีวิตคู่ของคุณ
It is the center of everything you do.
เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ
Why?
ทำไมล่ะ
Because what Jesus has done at the cross
เพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำบนกางเขนนั้น
is the power of God.
เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าจริงๆ
And if you want to live successfully and live victoriously in the earth,
และถ้าคุณอยากจะดำเนินชีวิตอย่างประสบความสำเร็จและเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือทุกอย่างบนโลกนี้
and experience the beautiful plan of God for your life,
และก็ได้รับประสบการณ์กับแผนการที่งดงามของพระเจ้าในชีวิตของคุณ
it is non-negotiable that you put the cross at the center of your life.
มันเป็นเรื่องที่ต่อรองไม่ได้เลยนะครับที่คุณจำเป็นจะต้องให้กางเขนเป็นศูนย์กลางในชีวิตของคุณไว้เสมอ
You know, whether you realize it or not, or whether people realize it or not,
ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่หรือว่าทุกๆคนจะรู้หรือไม่ก็ตาม
there is something that is the center of their life right now.
มันก็มีบางเรื่องที่เราให้เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราอยู่
And whatever people make the center of their life
และอะไรก็ตามที่ผู้คนให้สิ่งนั้นมาเป็นศูนย์กลางในชีวิต
influences and affects every area of their life.
สิ่งนั้นก็จะมีผลกระทบและมีอิทธิพลต่อชีวิตของ เขา
You know, there are some people who make their past the center of their life.
บางคนนะครับก็เอาอดีตมาเป็นศูนย์กลางในชีวิต
Their heart, their mind,
ความคิดจิตใจของเขา
their decisions,
การตัดสินใจของเขา
uh, everything they do
เหมือนกับว่าเอาอดีตเนี่ยมาเป็นศูนย์กลางสำหรับทุกอย่าง
is affected by their past.
ดังนั้นทุกอย่างที่เขาทำมันก็เลยส่งผลกระทบมาจากอดีต ของเขา
You know, some people make the opinions of the world the center of their life.
บางคนก็ยอมให้ความคิดเห็นของคนอื่นๆในโลกนี้มาเป็นศูนย์กลางในการดำเนิน ชีวิต
You know, some people make their failures the center of their life.
หรือบางคนอาจจะเอาความล้มเหลวของตัวเองมาเป็นศูนย์กลางในการดำเนิน ชีวิต
You know, some people make money and stuff the center of their life.
บางคนก็เอาเรื่องของเงินการมีข้าวของเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้มาเป็นศูนย์กลางใน ชีวิต
You know, some people may, uh, make popularity the center of their life.
บางคนก็เอาความมีชื่อเสียงโด่งดังมาเป็นศูนย์กลางในชีวิต
And so what I'm saying is anything that is at the center of your life
สิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ก็คืออะไรก็ตามที่เรายอมให้เข้ามาเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา
will affect your life in many ways.
สิ่งสิ่งนั้นก็จะมีผลกระทบกับชีวิตของคุณอย่างมากมายมหาศาล
If the wrong things are the center of your life,
ถ้าคุณให้สิ่งที่ผิดมาเป็นศูนย์กลางในชีวิต
it'll affect your life negatively.
มันก็จะมีผลกระทบกับชีวิตของคุณในทางที่ไม่ดีนะ ครับ
But if the right things are the center of your life,
แต่ถ้าคุณยอมให้สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมาเป็นศูนย์กลางในชีวิตของ คุณ
you know, it'll bless your life. It'll move your life in the right direction.
คุณก็จะเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยเห็นพระพรเกิดขึ้นและทำให้ชีวิตของคุณได้ก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ด้วย
So this is my encouragement and challenge to you this morning.
และตรงนี้ก็เป็นการหนุนใจเป็นสิ่งที่ผมอยากจะท้าทายคุณในเช้าวัน นี้
That you make the cross the center of your life.
ว่าคุณต้องยอมให้กางเขนเท่านั้นที่เป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตของ คุณ
You make the truths of the gospel, the redemptive work of Christ, the center of your life.
คุณจะต้องยอมให้ การงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูความจริงเรื่องการไถ่ของพระองค์เป็นศูนย์กลางในชีวิตของคุณ
Because if it was not necessary,
เพราะว่าถ้าเรื่องนี้ไม่จำเป็นนะครับ
God would not have sent His only Son to redeem you at the cross.
พระเจ้าก็คงไม่จำเป็นต้องส่งพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์มาไถ่คุณที่กางเขนหรอก
You know, God does not involve Himself in something that is not important.
เพราะพระเจ้าเองจะไม่มีวันเข้าไปมีส่วนร่วมกับอะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญเด็ดขาด
Everything God does
ทุกอย่างที่พระเจ้าทำ
is done intentionally with wisdom and with a purpose.
พระเจ้าทำด้วยความตั้งใจด้วยสติปัญญาของพระองค์และพระองค์ทำอย่างมีจุดประสงค์ ด้วย
And for God to send His only Son to die in our place at the cross,
ดังนั้นในการที่พระเจ้าจะส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายแทนเราที่กางเขนนั้น
that is not a minor thing.
นั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะครับ
It's a huge thing in the mind of God.
มันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในความคิดของพระเจ้า
And whatever is big to God, whatever is important to God,
และอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้า
must become big and important to us.
ก็ควรจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และสำคัญสำหรับเราด้วยเช่นกัน นะครับ
And we must make the thing the center of our lives.
และเราก็ควรจะยอมให้สิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นศูนย์กลางของชีวิตเราด้วย
In fact, Paul said it about his own life.
เพราะในความเป็นจริงแล้วแม้แต่เปาโลเองก็ยังพูดแบบนี้เกี่ยวกับชีวิตของ เขา
He said, I've died to the world.
บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยถูกตรึงไว้แล้วจากโลกนี้
Because now I've embraced and now I know what Christ has done for me at the cross.
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้าพเจ้าได้เปิดใจรับเอาและพระเจ้าข้าพเจ้ารู้ว่าพระเยซูได้ทำอะไรให้กับข้าพเจ้าบ้างที่กางเขน นั้น
He said, I don't want to know anything else.
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากจะรู้เรื่องอะไรอีกแล้ว
All I want to know is what Jesus has done at the cross.
เพราะว่าอย่างเดียวที่ข้าพเจ้าอยากจะรู้ก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำให้กับข้าพเจ้าที่บนกางเขนนั้น
And you see, because he made the cross and the redemptive work of Christ the center of his life,
และเป็นเพราะว่าเขายอมให้กางเขนและการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูเป็นศูนย์กลางของชีวิตเขา
Paul lived in the power of God.
ทำให้เปาโลเองดำเนินชีวิตด้วยพลังมากมายของพระเจ้า
Paul displayed the power of God through his life.
และเปาโลเองก็สามารถที่จะสำแดงฤทธิเดชของพระเจ้าให้ทำงานผ่านชีวิตของเขาออกไป
Paul walked in the plan of God.
เปาโลเองก็ดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการของ พระเจ้า
Paul walked in victory and fulfilled his calling.
และเขาเองก็ดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะทำให้จุดประสงค์และการทรงเรียกของเขาสำเร็จลง
And I believe that is a very important thing
ผมเชื่อมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะ ครับ
to make Jesus and the cross at the center of our lives.
ที่เราจะต้องยอมให้พระเยซูและกางเขนนั้นเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเราไว้เสมอ
And because Jesus himself,
เพราะพระเยซูคริสต์เอง นะครับ
you know, was willing to go to the cross for us.
พระองค์เนี่ยเต็มใจนะที่จะยอมถูกตรึงบนกางเขนแล้วก็ตายเพื่อเรา
Because it was so important, it was so powerful.
เพราะมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับแล้วเหตุการณ์ตรงนี้มีพลังมหาศาลจริงๆและอย่างที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
And like I said before, if God did something,
ถ้าพระเจ้าเนี่ยทำอะไรบาง อย่าง
it means it's important.
นั้นหมายความว่าเรื่องนั้นต้องสำคัญนะครับ
And it must become important to us.
และมันก็ควรจะกลายมาเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเราด้วยเช่น กัน
You know, let me read to you from Hebrews twelve two.
ผมอยากจะอ่านให้คุณฟังนะครับจากในฮีบรูบทที่สิบสองข้อสองนะ ครับ
It says, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him Endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God.
โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระเจ้าทรงสู้ทนต่อกางเขนเพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ทรงประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า
You know, think about this.
ให้คุณลองคิดดูนะ ครับ
You know, the God the Father and Jesus Christ,
พระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาและก็พระเยซูคริสต์
both of them knew what Jesus would go through at the cross.
ทั้งพระเจ้าและพระเยซูรู้ดีนะครับว่าพระองค์จะต้องเจออะไรบ้างที่บนกางเขน
Jesus knew about the suffering.
พระเยซูเนี่ยรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่พระองค์ต้องเจอ
Jesus knew the pain he had to take.
และพระเยซูก็รู้ถึงความเจ็บปวดนะครับที่พระองค์จำเป็นจะต้องรับเอา
Jesus knew exactly the detail of suffering he would go through.
พระเยซูรู้ทุกรายละเอียดเลยว่าพระองค์จะต้องเจอกับความเจ็บปวดความทรมานแบบไหนบ้าง
And as a, as a human,
ในฐานะที่พระองค์เป็น มนุษย์
or rather in a human body,
หรือในฐานะที่ตอนนั้นเนี่ยพระองค์มีสภาพเป็นมนุษย์
Jesus realized the weight of the suffering he would carry at the cross.
พระเยซูก็รู้นะคะว่าพระองค์ต้องแบกรับเอาเรื่องที่พระองค์จะต้องมาเจอบนกางเขนเนี่ยเอาไว้หนักมาก
That's why in the Garden of Gethsemane, he had a conversation with the Father.
และนี่คือเหตุผลว่าในสวนเกเสมนีเองพระองค์ก็ได้คุยกับพระบิดา
And Jesus called it a cup of suffering.
และพระเยซูก็เรียกว่าถ้วยแห่งความทุกข์ ทรมาน
And Jesus was, was willingly giving himself
คือพระเยซูจริงๆพระองค์เนี่ยเต็มใจที่จะสละชีวิตของ พระองค์
to go to the cross.
ที่จะถูกตรึงบนกางเขน
Why? To, to set us free.
ทำไมล่ะเพราะพระองค์อยากจะช่วยเราให้เป็นอิสระ
To redeem us.
เพื่อจะไถ่เราออก มา
You know, this verse says,
และในข้อนี้ได้บอกว่า
for the joy that was set before him.
เพราะความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์
What is that joy?
อะไรคือความยินดีตรง นี้
It's the joy of seeing us redeemed.
คือความยินดีที่พระองค์จะได้เห็นเราเนี่ยถูกไถ่ออกมา
It's a joy of seeing, uh, us forgiven.
มันเป็นความยินดีที่ได้เห็นว่าเราเองได้รับการอภัย
It's the joy of seeing us set free from curse.
มันเป็นความยินดีที่ได้เห็นว่าเราเองเป็นอิสระจากทุกคำสาป แช่ง
It's the joy of seeing us having the presence of God.
เป็นความยินดีที่ได้เห็นว่าเราตอนนี้ได้มีโอกาสมายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของ พระเจ้า
It's the joy of seeing us reconciled back to the Father.
เป็นความยินดีที่ได้เห็นว่าเรานั้นน่ะได้กลับมาคืนดีกันกับพระบิดา
See, Jesus exactly knew what he would suffer.
ดังนั้นพระเยซูรู้นะคะว่าพระองค์จะต้องเจอกับความทุกข์ทรมานอะไรบ้าง
But he still went forward with joy.
แต่พระองค์ก็ยังยินดีที่จะทำสิ่งนั้นแทนเราด้วยความชื่นชมยินดี
Now, notice Jesus did not go to the cross because he had to,
เห็นไหมคะว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้ถูกตรึงบนกางเขนเพราะพระองค์จำเป็นนะครับ
or because he was forced to.
หรือว่าพระองค์โดนโดนบังคับมา
Now, the Bible here says With joy, he did it for us.
แต่ตรงนี้เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทำสิ่งนั้นให้กับเราด้วยความยินดี เลย
He knew the shame he would go through at the cross.
พระองค์รู้ว่าบนกางเขนนั้นพระองค์จะต้องพบกับความอับอายอะไร บ้าง
I mean, the Roman soldiers were mocking him.
เพราะอย่าลืมนะครับว่าทหารโรมนั้นน่ะหัวเราะเยาะใส่พระองค์
He was beaten, he was stripped naked.
แล้วพระองค์ก็ถูกแบบว่าถูกเฆี่ยนถูกตีนะครับแล้วก็ถูกตรึงบนกางเขนแบบตัว เปล่า
You know, before that, he healed the sick.
ก่อนหน้านี้พระองค์เคยรักษาคนป่วย
He cast out demons.
พระองค์เคยขับผีออก
He raised the dead.
พระองค์เคยทำให้คนตายฟื้นขึ้นมา
But at the cross, he seemed so powerless.
แต่ว่าบนกางเขนนั้นพระองค์ดูเหมือนไม่มีพลังช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
It was a shame he went through.
ถือว่ามันเป็นความอับอายที่พระองค์ต้องเผชิ ญ
But why did he do that?
แต่ทำไมพระองค์ถึงยอม
For the joy of us being redeemed.
เพราะพระองค์จะได้รู้สึกยินดีที่เห็นเราเนี่ยได้รับการไถ่
So I want you to know this,
ผมอยากจะให้คุณได้รู้นะครับ
that what Jesus has done for us
ว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับ เรา
is big, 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 even in the mind of God.
มันเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับในความคิดในสายตาของ พระเจ้า
It is one of the most beautiful, most powerful things that God has done for all of us.
แล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีวิเศษและสวยงามที่สุดที่พระเจ้าได้ทำให้กับ เรา
You know, Jesus took joy in redeeming us.
พระเยซูมีความสุขมากกับการที่พระองค์ได้ไถ่เรา
And I, wa- I want you to know this,
และผมอยากจะให้คุณได้ รู้นะครับ
that when we make the cross and what he has done for us at the cross the center of our lives,
เมื่อเราให้พระองค์และสิ่งที่พระองค์ทำบนกางเขนมามีอิทธิพลหรือว่าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา
we are demonstrating our love for God.
เราก็กำลังเหมือนสำแดงความรักของเราต่อพระเจ้าด้วย
We are demonstrating thankfulness to God.
เรากำลังบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอบคุณพระองค์จังเลย
And when we do that,
และเมื่อเราทำแบบนั้น
even our lives go higher and higher.
แม้แต่ชีวิตของเราเราก็จะเห็นว่าดีขึ้นและก็ดี ขึ้น
Because every blessing
เพราะพระพรทุกอย่าง
comes through what Jesus has done.
ก็จะมาถึงชีวิตของเราได้โดยผ่านทางสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำดังนั้นวันนี้ให้คุณตัดสินใจยอมให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางในชีวิตของคุณนะครับ
So make Jesus the center of your life. Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, our hearts are filled with gratitude
พระบิดาหัวใจของเราเต็มไปด้วยคำ ขอบคุณ
for all that you have done for us through your Son.
สำหรับทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำให้กับเราโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์
We glorify your name.
เราถวายเกียรติแด่พระนามของ พระองค์
We thank you, Father,
เราขอบคุณพระบิดา
for your grace.
สำหรับพระคุณของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We'll see you again soon.
เราจะพบกันใหม่นะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ